สวัสดีค่ะ ชื่อทองไลบุตรศรีค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาโครงการสัมมาละหังค่ะ ตอนนั้นคือชีวิตแย่มากๆเลยค่ะ เงินจะซื้อข้าวกินก็ยังไม่มีเลย มีเงินติดตัวอยู่สองร้อยบาท แล้วก็บังเอิญว่าเข้ามากราบพระประธานที่โบสถ์ ก็มาเจอป้าแป๊ว ป้าแป๊วนี่กำลังกำลังพูดอยู่กับคนอีกกลุ่มหนึ่ง กำลังแนะนำให้คนกำลังแบบให้คนกลุ่มนั้นนะท่องสัมมาละหัง เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าท่องสัมมาละหังแล้วดียังไง แต่พอได้ฟังได้ฟังป้าแป๊วพูด คนกลุ่มนั้นกลับไปก็เลยไปหันหน้าไปคุยกับป้าแป๊วเลยว่า ป้าท่องสัมมาละหังแล้วดียังไงเหรอ ป้าแป๊วก็บอกว่าให้ลองทำดูสิ ก็เริ่มทำเพราะว่าคือปกติก็มีเรื่องในใจอยู่แล้ว คือซื้อรถมาได้สามเดือน แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ทีนี้เงินจะส่งก็ไม่มี ก็เลยคุยกับป้าแป๊วว่าป้าหนูซื้อรถมาหนูไม่มีเงินที่จะส่งเลยนะ ป้าแป๊วบอกหนูลองท่องสัมมาละหังสิ ท่องมาได้สามวัน ป้าแป๊วพอพอท่องมาได้สามวัน ก็น้องสาวโทรมาบอกว่าพี่หนูขอรถคืนได้ไหม ก็ตัดสินใจเลยว่าคืนรถให้น้อง พอคืนรถให้น้องก็ท่องสัมมาละหังไปได้หนึ่งเดือน ได้หนึ่งเดือนก็น้องสาวโทรมาบอกว่าพี่ตอนนี้แม่ขายที่ได้นะ พี่มาเซ็นมอบที่ให้เขาได้ไหม ก็เลยกลับไปบ้าน ไปไปเซ็นมอบที่ให้เขา พอไปเซ็นเสร็จแม่ก็แบ่งเงินให้ประมาณสามแสนกว่าๆก็พอก็ก็ท่องมาเรื่อยๆ ก็ชีวิตก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ดีขึ้นมาเรื่อยๆ ดีแบบปาฏิหาริย์เลย มันรู้สึกว่าสบายใจโล่งทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็ไม่คิดอะไรเลยค่ะ แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็ก็หลายเดือนพอสมควรนะ ก็ท่องมาตลอดเลยค่ะ ไม่เคยทิ้ง แล้วก็ธุรกิจก็ดีขึ้น จากที่เราไม่ค่อยสบายใจแล้วก็มันคือมันบอกไม่ถูกอะมันดีจริงๆค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาท่องสัมมาละหังและชีวิตของทุกท่านก็จะดีขึ้นค่ะ